สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องคอนกับอีแม่แล้วก็ป้าติ่งมาเก็บหอยพี่น้อง <laughs> เก็บหอยอยู่หนองใหญ่
บ่ แต่หมดมือก็บ่มี
ป้าติ่งเพิ่นมาก่อนแล้วพี่น้องจักเพิ่นมาแต่ไส เมาเหล้ามาพี่น้อง <laughs> คือสิแม่นไปขายเครื่องอยู่ตลาด
เข้าแต่
แต่ละมื้อเพิ่นก็เก็บผัก เก็บหอย เก็บกะปูไปขายอยู่ตลาดพี่น้อง ไปแล้วก็เมามา <laughs> หากะต้นน้ำกิน <laughs> ส่วนอีแม่กับน้องคอนหากะย่างมาพี่น้อง จักสิมีหรือบ่หอย หนองก็กว้างเติบ ได้อยู่บ่แม่
ตาย
สบายดีพี่น้อง สบายดีสบายดี มางมหอยนะพี่น้องวันนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> ป้าติ่งพี่น้องเพิ่นเมา
โอ้
ใส่ทรงไม่
หากนมาฮอดพี่น้องหาเก็บหอยหอยจูบ เอามือออมสกีเล็ก
นี่ทรงแบบนี้นะพี่น้อง ทรงหอย
เพิ่นก็มาหาเก็บหอยได้พี่น้องเพิ่นว่า
บ่ถือสาเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นเมาเหล้า <laughs>
มาก็ยืนอยู่ข้างทาง
เพิ่นมาหาเก็บหอย แล้วก็เก็บไปขาย
ขายเครื่องตลาดพี่น้อง
โตผู้เดียวเรา
มีหยังก็เก็บไปขายอยู่ตลาด เก็บผักเก็บหมี่
เอาแน่มา
<laughs>
ซึ่งซึ่งไปเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย
ลงก็ลงน้ำนะ ลงน้ำ
ขึ้นมาขึ้นมา
เก็บในหนองบอนพ่อเคยเฝ้าที่หั่นแหละอันนี้กัน
<laughs> ว่าสิออกนาทีแรกพี่น้อง
ไปหาเห็ดเด้อ
อันได้ยินว่าเขาว่าเห็ดออก น้องคอนสิลงมาเก็บนำอีแม่เนาะ
ใหญ่เอาใหญ่เอา
ได้ได้ได้ ขึ้นมาอันนี้ได้ละ
กระบี่กับตัว
ได้ นี่พี่น้องนี่
โอ้ยแม่ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง <laughs>
บ่บ่เชื่อบ่เชื่อ
แม่ก็ย่านเด้
ความ
บ่มีโตอันนั้นบ่เนาะ
แม่นความไม่เท่าแล้วว่า
บ่มีโต บ่มีปิงบ่ลงก่อนฮะ
บ่บ่บ่
ตายได้ย่านเด้อ
นี่พี่น้อง
มีบ่มี
หอยจูบ
จ้ะ
พี่น้องหอยจูบ น้องคอนลงมาเก็บกับอีแม่
เอาเด้อผักอีโตกันเด้อ ละลายไปใส่กระด้างนี่ก็มันนัว
เป็นขวัญขึ้นได้ลูกเห็นเด้มันเป็นอันนั้นอันนั้นขึ้นได้เห็นบ่
เฮ็ดเล็กก็ได้อันนี้แหละ
เป็นขี้ดินขึ้นได้จะคอยย่างเด้อ ไปขึ้นเสีย เด้อพี่น้องเก็บหอยนำกันเด้ อ เก็บหอยเมื่อกินแรง
สิลงทุนก็ลงเลยหน่อย
ว่าจะอ้อมใส่ขี้เหล็ก
นี่นี่ เล็บ
ย่านบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่
เติบเลยพี่น้อง
อืมเดี๋ยวไรเติบได้พี่น้องโอ้ยมาก็มาเก็บหอยซอย
ยังไงนะ
มาน้องคอนเนี่ยพี่น้อง
มันเฮ็ดที่ดื้อเองนะฮะ
เบ๊ะ
ขี้ดื้อ
ปุ่นมัดน้ำเขาบ่เห็นแล้วหอยบัดนี้
ดื้อ
นางเอ้ย
เลิกโรงเรียนแล้วก็อีแม่พามางมหอยพี่น้อง
มันเล่นนะวะ
บ่พี่น้องนี่ อืม เดี๋ยวเอาซ่อน หอยจูบเด้อพี่น้องอันนี้ฮะ
เอามาออมใส่ขี้เหล็กพี่น้อง
หอยขมเนาะเพิ่นห้องนะ
อ้าวก็ค้างไว้มันค่ายแกง
แช่น้ำไว้ก่อน
ย่านนำได้งมกับย่านปิงนะ
มีบ่ปีกนี่
จักแล้ ปิงครบอันนี้ก็แล่นทั่วหมดละเห็นนะ
บ่มีบ่มีจะน้อยคอยลงแชร์ให้เจ้าเบิ่งเอาเบิ่งคอยเอาจะน้อย
อันนี้หนอง บ่ได้ย่างดอกหนองอันนี้
เบิ่งละมากะกระแดะกระแดะ
นี่พี่น้อง
คือหาซื้อบี้ในตลาดต้องมีคือเจ้านอนอยู่
ถ่ายแล้วป่ะนะ
เขานอนค้างหันขายซื้อ
ถ่ายแล้วแหละ
เอาขายก็ยังขาย
ตัวลกมาเห็ดเพียงว่าแม่งัว
แต่ก็มือโผล่
อ่ะ
นี่ละ
เป็นราคา
ได้พี่น้องพอได้กิน
อืม
เบี้ยไม่รู้ไล่ได้นี่มันเป็นราคาไอ้ตัวเบิ้งโลกตัวไม่
นี่อาจจะมี เดี๋ยว
เอาคือตะโกนมันนากระทายเจ้าลายนี่
ตัวใหญ่พี่น้อง
บอกกับวันกับอเมก็บ่ชื่อ บ่ฮอนี่ละงอนอยู่นี่กูก็เอาคือกันนั่นแหละ มันก็บ่เพียงยัดบ่ได้มันเฮ็ดละโหละแหะอยู่นี่นี่ จุดโวยอยู่นี่จับเบิ่งกับแมนจับเบิ่งกับแมน เออมันเสียดอยู่โก
ทำน่าสบายดีนะ
นี่ขึ้นแล้วพี่น้อง
เอา ว่า เอาลายๆลงลูกอยู่ในนี่ก็
ได้หลายเติบ
แล่นขึ้นแล่นลงพี่น้องย่านปิง
ในลาย
ย่านแท้ๆได้ปิงนะ เห็นเพิ่นเก็บก็เลยเก็บน้ำผู้
ไอ้
เมื่อผู้มาหาเก็บหอยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาอยู่โตผู้เดียวเก็บหอยเก็บผักหาบขาย
ลง
เพิ่นเมาจังได๋สิลักหอยเพิ่นจังหน่อย
ไปขายอยู่ตลาด
ไปละ ไปละหอยเป็นคอย
ตอนนี้กำลังซึมๆ
อยู่หนองใส่เลย เออล่างงามๆแล้วก็
ล่างยังสิมาแส่
ให้ให้ลูกลงเก็บ บ่ล่างงามๆมาตาก็มาไปลง
หาได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
โตเอาแต่นี่โหดคุณกะโตจะเต็มกระปุกอะนะ มันเป็นโฮลูกมันเป็นโฮ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บหอยนำกันเด้อ เคยกินอยู่บ่
อืม อีนางได้พัวพลัง
เด้อพี่น้องงมหอยนำกันเด้อผู้เบิ่งน้องคอนเพิ่นก็หาเก็บหอย ลงเฮียนมาแล้วก็เก็บหอยเด้อพี่น้อง ผู้ ผู้นั้นก็เก็บอยู่ผู้ <laughs> ทั้งซุ่มทั้งหยังบ่จักอยากได้ หอยบ่จักอยากได้อันเบี้ยดูลายเมื่อขายเพิ่นว่า อึกกระทึก แนวเป็นมีแต่แนวสิร่ำสิรวยเบิดเพิ่นเอา
นางตุลีก็เห็นบ่ มากระลินเครื่องอันนี้อนางก็เห็นบ่มาแล
<laughs> <laughs> ฮ้อนอะไรขยะเลยเด้ โอ้โห อ้าแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยหอยนะ ต้องบนเลิกพุ่นแล้วจังได้ มีแต่หอยพี่น้องปลานะบ่มีปลานั่นเอาไปแล้ว เขาเอาไปแล้ว
แดดฮ้อน
แดดบ่ลูก และชอบไปทำซอยตัวนี้แหละ น้องก็ติดทางเลขเก้าเลยแหละพี่น้อง
น้องใหญ่
เป็นน้องใหญ่ได้ ตะกี้พ่อเพิ่นก็มาเฝ้าในอันแคมป์ตัวนี้แหละเป็นแคมป์เวียดฮ้านอบเนาะ อบหัวสันดอกสันดิน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้เช่าแล้ว ชีวิต ประจำวันเฮาชาวไร่ชาวนาเนาะกินหอยกินปูหั้นแล้ว บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เช้านี้ ไปเอาหน่อไม้แต่เช้ามาแกงตอนเที่ยงบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าน้องคอนเพิ่นไปโรงเรียน ตอนเที่ยงเพิ่นก็บ่ได้กลับ <laughs> แม่ก็เลยกินก่อน ตอนเที่ยงเพิ่นก็ไปซื้อใบอันนั้นกับอ้ายเพิ่นใบเพียงแหละ แม่ก็กินก่อนแล้วเพิ่นมาก็จากบ่ายแหละก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแกงหน่อไม้ บ่ได้ฮ้องพี่น้องกินนำเลย หอยนี่ก็ได้มันก็ยังสิได้แช่อีกได้พี่น้องบ่ได้กินรสได้ ต้องได้แช่ให้ขี้ดินมันออกก่อน ได้อยู่บ่นะ <laughs> ลงพอนี่แหละ โห คน <laughs> กินน้ำซึมน้ำพี่น้อง เก็บเราก็โอ้ย หาเก็บหอยเก็บผักขายผู้เดียวเรา ก็ให้เราอยู่ได้ซื้อขายอย่างก็ซื้อซอย แต่ก็ไปซื้อเหล้าพี่น้องบ่อยากให้ปานใด <laughs> ให้เป็นของอยู่ของกินใครแน่ข้าวน้ำพอได้กิน
หลายเติบพี่น้อง <laughs> เก็บเอาตามหอยหืบ
อืม
หน่วยใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห เต็มขวดแล้วเด้อ
นี่พี่น้อง
อยู่เจาะเอาน้ำมันเหิบนี่แหละฝนตกมาใส่ละกา อยู่ในนั้นเนาะ
นี่
เขาเบ้าใส่ละออกมาออก
อยู่ในเบ้าพี่น้องตามเงิบ
อืมเขาอันนั้นเด้เขา ต้มแล้วฝนตกแล้วก็ออกมันเต็ม มาเป็นอันนี้แหละ
โหพี่น้อง
แดงกุ้งนั่นเอง
อยู่ในเหิบนี่
กุ้งหมักได้ออมหอย ขีดก้นมันปุ๊บ
<laughs>
ขีดก้นหอย
ไอ้กุ้งมักกินหอยจูบนี่
คือ
พี่น้อง <laughs> หลายเติบหน่อย หายังบ่หมดซ้ำแมงเหนียวพี่น้อง <laughs> หอยก็หลายเติบ แมงเหนียวก็คันสอนเอาก็คือสิได้อยู่พี่น้อง <laughs> คนเมาก็โฆษณาให้พี่น้อง แมงเหนียวก็หลายเด้แม่ ถ้าสอนเอาอาจสิได้หลาย แต่บ่มีดังสอน
หลายจุละ
หลายอยู่ เต็มกำมือเลยพี่น้อง
ได้หลายแล้วบ่หอยค่ะบ่
<laughs>
เสียบพริกอีก
เสียผึกใส่อีก
เสียบพริกใส่เพียง หาเก็บหอยนั่งบรรยบรรยาย
พอได้ยิ้ม <laughs>
เก็บหอยไปขายแล้ววะ มาเราก็จะไปทิ่มแจได้แล้วจะหน่อยนึง
นี่พี่น้อง สิเต็มคุแล้ว
เต็มคุเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อจักเสร็จในใดกิน
<laughs>
มาแส่ก่อนแล้ว
สิ
มันคายขี้มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละจะสิได้กินมื้ออื่น
แช่ไว้ก่อนให้มันคาย คืนหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืมอืมอืมจ้องน้ำโลดก็แซ่บเนาะ
อืม
จะกินลาบเผาเนาะอืมสิเอาลาบเผาโอ้หมากับพ่อหมา
หมากะ ลิ้นน้ำพี่น้องมันร้อนหลาย <laughs>
พี่น้อง
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บไปดีได้เต็มถัง
พี่น้อง
เต็มคุเนาะ
เต็มคุหน่อยแล้วก็ถุงยางหนึ่ง
ทงยางอีกเครื่องหนึ่งได้อยู่บ่อันนะคะ
นอนเมาอยู่พี่น้อง
ผู้ซึม
นอนเมาอยู่ทางบน
กินแรงก็เพียงได้มื้อนี้เนาะบ่เมื่อบ่
เมื่อแล้วบอก
ไปเด้อเมื่อได้อยู่เฮ็ดเพียงนี่นี่
ค่ำแล้วพี่น้อง
จังได๋ผู้บ่าวมาหาแล้วหั่น
เมื่อหน้าเมื่อหน้า
เอาบ่หอยนี่เอาเอาสิแบ่งให้ได้ในถุงนี่เด้อเอาเด้อ
บ่
บ่เอา
อย่าได้
หือ
บ่เอา
คอยก็มีคือกัน
เดี๋ยวสิให้เราในถุงนี่เนาะ
คอยก็เอาลายเติบ
เฮาก็กินบ่เบิดดอก
แม่นสิให้แล้วพี่น้องเพราะว่าตัวเองก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
โอ้ยค่อยได้คุหนึ่งพุ่นกับเครื่องถุงอีก
คอยก็ได้ถุงยางหนึ่ง
<laughs>
เอาพี่น้องกาคลิปนี้น้องคอนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ในเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากลูกสาวหน่อยเด้อจ้าพี่น้องน้องพรสวรรค์ เค สาม เป็นกำลังใจให้ลูกหน่อยเด้อ
บ๊ายบาย